ออน
รอเครื่อง run นะครับ
รอเครื่องรัน
ใช่
ค่ะ
อันนี้หน้าบัตรมันจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น auto run นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น timer เป็นตั้งอุณหภูมิ ตัวนี้เป็น time เวลานะครับ
ค่ะ
ถ้า auto นี้เราแค่กด start อย่างเดียวเลยก็ได้ นี่คือน้ำก็จะเข้าตรงนี้ครับ
อืม
ไม่เปิดไม่เปิดแล้ว
เวิร์กวาล์วน้ำครับ ได้นะ ตรงนี้จะมีระดับน้ำอยู่นะครับ
เรามีเซ็นเซอร์
ใช่ครับเปิดไม่ติดนี่ก่อนเดี๋ยวน้ำลงมา ถ้าระดับน้ำถึง ตรงที่เราตั้งไว้ครับ
เข้าแล้วใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นทำขาจับครับตัวเซนเซอร์ข้างในอยู่ข้างในนี้ครับ เราสามารถหมุนนี้ปรับระดับได้ถ้าลูกลอยมันลอยขึ้นมาตัดแล้ว สวิตช์ ลอยก็วาล์วก็จะปิด อย่างนี้ผมดันขึ้นมาเมื่อกี้
อ๋อ
อันนี้มันจะตัดนะครับถ้าระดับน้ำถึงนี้ครับ นี่เราก็ stop ก่อนก็ได้ นี่ผมยังไม่ต่อมอเตอร์นะครับ นี่คืออุณหภูมิปกติ อันนี้เราตั้งไว้ที่ 80 นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดฮีเตอร์เลย เราเอาน้ำเข้าก่อนเราให้ได้น้ำตามที่ต้องการก่อน
ครับ
แล้วค่อย เปิดไปเลยก็ได้ครับถ้าต่อมอเตอร์แล้ว แล้วก็อีกหน้าหนึ่งมันจะเป็นแบบ manual นี่คือเราต้องตั้งเราเองอะครับ ว่าเราจะเปิดแค่ฮีเตอร์เปิดแค่ ปั๊มน้ำหรือว่าเปิดแค่ใบกวนก่อนก็ได้นี่ใบกวนตัวนี้เป็นใบกวน นี้เวลาอันนี้เราตั้งแล้ว80สมมุตินะครับ80แล้วก็ enter ไปเลย อันนี้ถ้าจะเปิดน้ำใช่ไหมครับเราก็ start น้ำ อันนี้น้ำมันตัด อันนี้น้ำมันตัดอีก
อืม
ถ้าสมมติว่าน้ำมันถึงระดับแล้วมันก็ จะตัดเองมันเลย นี้ สมมตินะครับ
ค่ะ
นี้ผมยังไม่ต่อมอเตอร์ นี้จะเป็นฮีเตอร์ครับเปิดก็ฮีเตอร์ก็ทำงานทำอุณหภูมิปกติเลยตัวแรก อันนี้ก็ฮีเตอร์ก็เริ่มทำงานแล้ว แต่ก่อนที่จะให้ฮีเตอร์ทำงานผมแนะนำว่าให้ระดับน้ำเนี่ย
ท่วม
ท่วมฮีเตอร์ก่อนเพราะ save ฮีเตอร์ไปด้วย
ครับ
ครับผม
อืม ก็คือเราเซตไว้ที่80
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเปิดฮีเตอร์เลยแบบไม่มีน้ำเลยเงี้ยกลัวฮีเตอร์พัง
อ่า เดือดละ
ครับ
ค่ะ
ร้อนละ
ใช่ครับ
อืม
นี่ยังไม่ใช้งานเราก็ stop ไปก่อน ถ้าใส่มอเตอร์เลยก็ ต้องใส่ถังด้วย นี้ขั้นตอนการประกอบอ่างนะครับ อ่างก็จะใส่นิดนึงเพราะว่าเป็นซีลกันน้ำ
ครับ
อ่างด้านใน เวลาใส่ก็ต้องเล็งกับรูตัวนี้ครับ
อือฮึ
ก็เข้ากับตรงนี้
ครับ
ครับมันจะแน่นนิดนึง ตัวนี้ไม่แน่นแล้วเราใส่เรากดลง ครับ เนี่ยเราก็ต้องดูมาตรงปิ่นโตแล้วด้วย โอเคถ้าใส่แล้วก็ ล็อกได้เลยครับ สองตัวนี้ผมจะทำสลัก ไว้ล็อกนี้ นะครับ แล้วก็ฝาครอบตัวนี้จะเป็น พร้อมใบกวนเลยครับ ใส่ไปครับ เหมือนเดิมครับก็ต้อง ดูมาร์กตรงนี้ด้วยใส่เป็นตัวล็อก อันนี้ผมจะไม่ล็อกให้ดูนะ นี่ก็ปลั๊กมอเตอร์ครับเสียบไปได้เลย ได้แล้ว รบกวนเปิดตรงใบกวนมอเตอร์นะครับตรงกลางเลยครับ
ตรงกลาง
สตาร์ท
สตาร์ท
ครับนี่ไงใบกวนก็จะทำงาน
อื
ใส่ฝาไว้แล้วถือว่าเราปิดฝาใส่วัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว
ม
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
โอเคนะ ปลั๊กมอเตอร์ก็ถอดไม่ยากครับมันจะเป็นตรงนี้ แล้วก็กด
อ๋อ
บีบลงได้เลย ฝั่งนี้เวลาถอดมันจะแน่นอยู่นะครับ เพราะเป็นโอลิง กันน้ำระดับหนึ่ง นี้เป็นตะแกรงใส่ภาชนะใส่ขวด
อันนี้ 200 เอานม
ใช้งานประมาณนี้ครับ
อ่านม
เราต้องใส่มอเตอร์กวน
อ่าแต่ถ้าเราไม่เอาเราจะใส่เป็นขวด
ใช่ฮะภาชนะ
เราก็เอาตะแกรงนี้ใส่
ตะแกรงนี้จะเป็นทำเป็น2ชั้นนะครับ หรือว่าถ้าจะแบ่งเป็น2คนว่า2ชิ้นงานเนี้ย ที่ใส่ไปก่อนชิ้นหนึ่งจะทำแยกนะครับ แล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่ง อย่างนี้ นี่ฝา หรือว่าถ้าทำงานแล้วมันร้อนอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมก็ ทำเป็น เอาก่อน
ล็อก
นี้เป็นฝานี้จะไม่มีล็อกนี้ครับ อันนี้ครับ
แล้วเราถ้าเป็นอย่างนี้ มัน steam อะไรมันจะขึ้นมา
แสดงว่า ไอมันจะระเหยไหม
มัน
ไอ มันออกนี้ก็ได้ครับเราตั้งตรงนี้ ไอก็
อืม
ตัวนี้เป็น
อ๋อแสดงว่าไม่ดันออกตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ดันนะ
อ๋อไอ้พวกสลัดนี่คือถ้าต้องใช้กับถังนี้อ๋อ
กับผักนะครับครับผม
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ต้ม test ได้ไหมเอาลองเอาน้ำขึ้นเอาน้ำเข้าก่อนเอาน้ำเข้าแล้วก็
ผมต้มแล้ว
ลอง นั่นเลยให้มันร้อนลองดู
ให้มัน ร้อนเออ
เดี๋ยวผมว่าผมจะทำตัวนี้มาให้ใหม่เพราะว่าถ้าจะใช้เครื่องมือในการปรับตั้งเนี่ยเพราะว่ามันจะไม่สะดวกเท่าไหร่ผมจะทำเป็นหางปลาเอามือหมุนง่ายๆเลย
อ๋อค่ะ
ถ้าจะนี้ต้องใช้ประแจ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเข้าก่อน
ครับน้ำเข้าก่อน
ค่ะ
ลองเทสอุณหภูมิน้ำก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วตัวนี้ เราน่าจะทำ หูพับลงได้เวลายกจะได้ยกขึ้นง่าย
ยกขึ้น
อืม
ครับเหมือนตะแกรงตัวของออโต้เคฟครับ
อืม อันนี้มันเป็นบาวทำอะไรนะคะเนี่ย
ปรับตั้งระดับน้ำครับ
อ๋อ
พอลูกลอยมันลอยขึ้นมามันก็ จะชนอย่างเงี้ยอันนี้ผม
อ๋อ
จะแยก
แล้วระดับน้ำเราถึงระดับไหนท่วม
ผมแนะนำระดับต่ำสุดเนี่ยต้องถึงแท่นตัวนี้ครับแท่นวางตัวนี้ท่วมมิเตอร์
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวลองดูมันจะตัดไหม
อันนี้ยังไม่ตัดหรอกครับเพราะว่าเอาไอ้ตัวนี้ต่ำลงเกินไปแล้วมันก็เลยติดแท่นนี้เนี่ย
อ๋อ
ผมจะทำตัวนี้มาให้ใหม่
ไอ้แสดงว่าไม่ตัด
ไม่ครับเพราะว่ามันเบียดเองเนี่ยต้องใช้มือช่วยหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าไปทำมาให้ใหม่มันจะตัดอยู่ใช่ไหมคะ
ตัดครับ แล้วก็เปิดฮีเตอร์ทำงานเลยก็ได้เพราะว่าระดับน้ำมันได้
น้ำลดเกินแล้วนี่
ใช่ครับแล้วก็
อืม
ต้มไปเลย
ค่ะ
อุณหภูมิถึง80ก็มันจะคงที่อยู่80นี่แหละ
สูงสุดคือ80ใช่ไหมคะทำได้
จะทำได้ถึง100เลยครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อย
อ๋อถึง อ๋อ
ตรงนี้เราเอาลงมันจะท่วมขึ้นระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ก็อยู่ที่เราตั้งนะ
มันจะท่วมขวดหรือยัง
เราอยากได้เยอะเท่าไหร่ก็ถึงที่ได้เลยถึงตัวนี้ได้เลย
อ๋อ ทีนี้
มัน
ต้มขวดด้วยใช่ไหมครับ
มัน
ต้มขวด
หมายถึงว่ามันจะไป
หลักการคือ
คือหมายความว่ามันจะไปโดนสมมติเรามีขวดนมเนาะ
ครับ
มันน้ำมันจะขึ้นไปถึงฝาไหมถ้าขึ้นถึงท่วมถึงฝามันอาจจะน้ำอาจจะเข้าไปในขวด
ท่วม ท่วม
อ๋อ
ก็ได้ เออ
แล้วก็
เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นนมนี่มีขวดเราต้มได้แค่ชั้นเดียวเพราะว่ามันมีฝา
ใช่ ใช่ ชั้นล่างก็ต้องให้น้ำปล่อยน้ำไป
ต้องใส่ชั้นบน
ใช่
เออ
หลักการนี้แค่ทำไอร้อนทำความสะอาด
อืม
อ๋อ
อืม อืม
แล้วก็ เป่า อันนี้หยุดน้ำแบบแมนนวลครับหยุดน้ำ น้ำก็จะหยุดนี่ก็ปล่อยให้ฮีเตอร์ทำงานจนถึงอุณหภูมิ80ต้องใช้เวลาหน่อย
อืมค่ะ ค่ะแต่ว่าพอมันจะได้พอมันได้แล้วนี้ก็คือมันจะถึงจะขึ้นมา80
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อุณหภูมิก็จะค่อยขึ้นเรื่อย
ค่ะ แล้วคราวนี้ถ้าสมมติเรากวนนมอย่างเงี้ย
ๆครับผม
แล้วเราจะถ่ายน้ำออกยังไงคะ
วัตถุดิบข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะทำเป็นวาล์วนี้นะครับ วาล์วตัวนี้จะเป็น วาล์วน้ำด้านนอกครับเป็นน้ำเปล่าธรรมดาที่เราต้มครับตัวนี้เราปล่อยออกได้เลย แล้วก็เปิดทิ้งได้เลยครับนี่ครับน้ำเปล่าก็จะไหลออกไป ออกไหมครับอาจารย์
นี่ไหลนิดนึง
เหมือนมีน้ำไหล
ไหล
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นน้ำอยู่ในนี้แหละ
ไหล
ค่ะค่ะ
ต้องเดินออกมา
เดนน้ำ
แต่ว่าวัตถุดิบที่อยู่ในถังนั้นอ่ะ
ค่ะ
มันจะออกตรงนี้ครับ
อ๋อ
ที่ทำซีลไว้อ่ะ
อ๋อ
มันจะน้ำเปล่าจะไม่เข้าข้างใน
อ๋อมันจะ อื
ครับผม
มค่ะ อันนั้นเดนน้ำทิ้ง
แต่อันนี้ สมมติว่านมที่เราต้มมากวนอย่างนี้
ครับ
มันจะออกรูเปิดออกรูนู้น
ใช่ครับรูกรอกวัตถุดิบตรงนี้
รูแรก
ด้านหน้าเลย
ด้านหน้า
ครับ แล้วก็ปิดไว้นี่ครับ ถ้าเปิดเราก็เปิดออกธรรมดาเลย
แสดงว่าต้องเหลือเวลาเปิดออกมันไม่หมดมันต้องเหลือ เพราะว่า ตัวนี้ มันไม่มีส่วนเว้าลงนิดนึงตัวนี้น่าจะส่วนเว้าลงนิดนึง
อ๋อใช่ครับมันเกิดจากตอนประกอบครับมันดีดตัวขึ้น
ครับ
ตอนเชื่อมจะดีดตัวขึ้น
จริงแล้วมันต้องมีส่วนเว้า
ค่ะ
มันจะนูนขึ้น
ตอนล้างก็ถอดถังล้างก็ได้ครับ
อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก
ประมาณนี้เออ
ครับถ้าดับน้ำเนี่ยเราก็ดูตรงนี้เลยก็ได้
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวผมอย่างที่บอกผมจะทำนี้ใหม่
ค่ะ
จะทำเป็นเอามือหมดเลย
ได้ ค่ะ น่าจะประมาณนี้ไหมคะค่ะ ก็โอเค
ทำไม้ใช้งานง่ายครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ซับซ้อนมาก
เป็นแบบสองแบบอันนึงแบบเทลงถังอีกอันนึงใส่
ครับ ใส่ตะแกรง
ตะแกรงค่ะค่ะ โอเค
โอเคครับ
ค่ะ